อย่างเงี้ยมีมีหก
เออ
หกเจ็ดโลแปดโลมีวะเนี่ยว้า
ยืนยันครับว่าเป็นเนี่ยตัวเนี้ยเรียกตัวอะไร
เอ้า ผมตาพองใหญ่
เฮ้ยมันเหยื่อใครเนี่ย
เหยื่อน้านั่นแหละผมทำสีให้ใหม่ก็บอกแล้ว
เหยื่อใครครับ
โอ้โหแคนดี้ฟิตนะครับ นี่นากันครับสุดยอดครับ
ฮ่า ยอด
วันนี้แฮกทริกนะฮะ
ไปเอา
สี่แต้ม
รีบไปทำสีที่มาด่วนเลยนะ
โอเค เดี๋ยวถ่ายรูป
ที่มาเขาเรียกอะไร สีอะไรอ่ะ
เทโชเอ้ยไม่ใช่
สีอะไร
ฮะ
ไม่ใช่มะนาวอ่ะ แต่ต้องเขียวมะนาว ของเนี่ยจำสีตัวเองไม่ได้แล้วนะตอนนี้
ไม่ใช่มันมันออกสีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นมาเนี่ยเป็น
เขียวแหละมะนาวแหละ
เขียวมะนาวแล้วผม
เออ
อ๋อ เขียวมะนาวแล้วก็ม้าลายใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อ
อ๋อติดเลยเลยแสงติดแล้วนะ
มาแล้วครับมาแล้ว
เอาร้อยเอาให้ร้อยละร้อยคน
มาแล้วครับ แคนดี้ฟิตนะครับผม
ไม่เห็นตัวมันเลย
ของเขาดีจริงๆนะ
แคนดี้ฟิตเขียวมะนาว
ยี่สิบเมตร
ม้าลายครับ
อยู่ที่สิบเมตรอ่ะพี่
สิบเมตรอ่ะ เป็นสีหนึ่งอ่ะ น้ำมันแรงมันเชี่ยวเดี๋ยวมันเลย
นี่
วันนี้ต้องยอมครับวันนี้ต้องยอมครับ
อ่าครับ สี่แต้มแล้วครับวันนี้ คนเดียวนะครับ
กำลังจะห้าเมตร ทำไมไม่เห็นตัวว่าห้าเมตรอ่ะ
เออไม่เห็นเลยอ่ะอันนี้ไม่ต้องเห็นแล้ว เนี่ยนู้นอ่ะอยู่ตรงนู้นอ่ะ
อุ้ยอุ้ยแล้ว อุ้ยแล้วครับ อุ้ย ปะอุ้ย
อุ้ยตรงนี้ไม่ได้แล้วห้าเมตร
ดูครับ
เหนื่อยเหนื่อย
ทั้งเมื่อยทั้งฟินนะ ครับอัดขึ้นมาแล้วนะครับ
เอาให้ลอยไปเลยลอยข้างบน
เห็นเงาแล้วนะครับ
นั่นนะ น่าจะเป็นในตาน่าจะเป็นในตาพองใหญ่
เห็นเงาแวบแวบแวบ เห็นเงาแวบแวบมาแล้วนะครับ
ลงไปก็ตาพองเงี้ยน่าจะเป็นตาพองอ่ะ ตื้อๆแข็งๆวนๆเนี่ย
อืม
วนอยู่กับที่ นี่ก็มีเนี่ย
เพื่อเปลืองพลังงาน
มาแล้ว
เชื้อเข้า
เอาจิ๊กให้
เชื้อเข้า
ต้องจิ๊กเลยต้องจิ๊กเลย
เชื้อเข้าครับ กี่กรัมครับตัวนี้
หกสิบครับ
โอ้โห
ใช่ไหมสิบห้าหรือหกสิบวะ
สิบหกสิบหกสิบ
อ่านะเอาโทรศัพท์จุ่มน้ำนะครับจะได้เห็นบรรยากาศข้างล่าง ของการที่คิด
นี่ครับสุดยอดครับ
น้าต้องเอากล้องจุ่มไปด้วย
เอาโทรศัพท์จุ่มไปเลยนะครับ โอ้โห
เนี่ยจริงไงตาพองใหญ่เห็นป่ะ
เออ
อ่าตาพองใหญ่ อย่างเงี้ยมีมีหก
เอ
หกเจ็ดโลแปดโลมีป่ะเนี่ยว้า
อ ยืนยันครับว่าเป็นเนี่ยตัวนี้เรียกตัวอะไร
เอ้า ผมตาพองใหญ่
เฮ้ยมันเหยื่อใครเนี่ย
เดี๋ยวนะนั่นแหละผมทำสีให้ใหม่ก็บอกแล้ว
เหยื่อใครครับ
โอ้โหแคนดี้ฟิตนะครับ นี่นักการครับสุดยอดครับ
ฮ่า ยอด
วันนี้แฮกทริกนะฮะ
ไปเอา
สี่แต้ม
นี่คือทำสีที่มาด่วนเลยนะเออนะกันเอาเอง
โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปก่อน
เออนั่นแหละสวยแล้วหนึ่ง
แบบนั้นนะครับ
อย่างนี้แม่งหนักอย่างหนาพี่เอ้ย
โอ้โห สุดยอดครับ
เนื้อเนี่ยเนื้อแล้ว
ยอด
สุดยอดครับ ไม่ธรรมดานะครับคนนี้
อย่างหนาอย่างหนักอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
โอเค
เอาเดี๋ยวขึ้น